สนับสนุนคนคอบอลง่ายๆด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดขอบคุณเสร็จแล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ 2023 รอชูเสื้อทางการเชลซีปิดดีลคว้าตัวแจ็คสันเสริมหอก ฟาบริซิโอ โรมาโนประกาศ Here we go เชลซีปิดดีลคว้าตัวนิโคลัสแจ็คสันมาเสริมแนวรุกเป็นที่เรียบร้อยด้วยค่าตัวมากกว่า 35 ล้านยูโรเล็กน้อยและจะผ่อนจ่ายเป็นงวดๆเชลซีสโมสรชั้นนำจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษบรรลุข้อตกลงคว้าตัวนิโคลัสแจ็คสันกองหน้าของบียาร์เรอัลในศึกลาลิกาสเปนเข้ามาสู่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์เป็นที่เรียบร้อยโดยหัวหอกทีมชาติเซเนกัลในวัย 22 ปีจะเข้ามาผนึกกำลังในแนวรุกของสิงห์บลูส์ร่วมกับคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสที่เพิ่งย้ายมาจากแอร์แบร์เรซิกในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยค่าตัว 60 ล้านยูโรหรือประมาณ 2,280 ล้านบาทละครับขณะที่ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวแวดวงตลาดซื้อขายนักเตะคนดังชาวอิตาเลียนรายงานเพิ่มเติมว่าเชลซีจะจ่ายค่าตัวของแจ็คสันมากกว่า 35 ล้านยูโรหรือประมาณ 1,330 ล้านบาทตามเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาเล็กน้อยขณะที่เงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะตกลงกันได้เป็นที่เรียบร้อยเช่นกันนะครับเชลซีบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวนิโคลัสแจ็คสัน Here we go เข้าใจว่าบียาร์เรอัลยอมรับข้อเสนอจากเชลซีที่จะจ่ายเงินมากกว่าค่าฉีกสัญญา 35 ล้านยูโรเล็กน้อยแต่เงื่อนไขการจ่ายดีกว่าเพราะสามารถผ่อนชำระเป็นงวดๆวางคิวตรวจร่างกายแล้วและตกลงเงื่อนไขส่วนตัวแล้วด้วยทั้งนี้แจ็คสันทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับบียาร์เรอัลในฤดูกาลที่แล้วโดยยิงไป 13 ประตูและ 5 แอสซิสต์จากการลงสนาม 38 เกมและโชว์ฟอร์มสุดยอดในช่วงท้ายซีซั่นหลังจากกดไปถึง 9 ประตูจากการลงเล่นเกมลีก 8 นัดสุดท้ายแหละครับ อยากโละแมนยูเสนอปล่อยฟานเดอเบกให้กับโรม่าสกายสปอร์ตอิตาเลียสื่อกีฬาของอิตาลีตีข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดติดต่อไปหาโรม่าเพื่อเสนอปล่อยตัวดอนนี่ฟานเดอเบกให้กับอีกฝ่ายหลังจากแข้งชาวดัชไม่สามารถระเบิดฟอร์มโหดกับทีมปีศาจแดงได้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้เสนอปล่อยตัวดอนนี่ฟานเดอเบกกองกลางชาวดัชให้กับ AS โรม่าตามการรายงานจากสกายสปอร์ตอิตาเลียสื่อชื่อก้องของประเทศอิตาลีนับตั้งแต่ที่ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์ปี 2020 ฟานเดอเบกก็ไม่เคยโชว์ฟอร์มเก่งเหมือนสมัยอยู่กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมได้เลยแถมเขายังเคยโดนอาการบาดเจ็บเล่นงานอย่างหนักจนทำให้ได้ลงสนามกับทีมทุกรายการไปแค่ 60 นัดเท่านั้นซึ่งมันก็มีกระแสข่าวอย่างต่อเนื่องว่าเขาจะไม่ได้อยู่กับทีมต่อไปโดยสื่อเจ้าเดิมเสริมว่าตอนนี้โรม่ายังไม่สนใจที่จะเซ็นสัญญากับฟานเดอเบกมากสักเท่าไหร่แต่อาจจะพิจารณาเกี่ยวกับการขอยืมตัวมาร่วมทัพถ้าหากสุดท้ายแล้วแข้งวัย 26 ปีไม่สามารถหาทีมได้นะครับ ขอให้โชคดีคาวันโยเตรียมลาลิเวอร์พูลซบทีมบุนเดสลีกา เก็บเรื่องไปก่อนลิเวอร์พูลโอเคส่งฟาบิโอคาวันโยไปเล่นให้กับแอร์แบลเลฟซิกแบบยืมตัวในฤดูกาลหน้าและไม่มีออปชั่นซื้อขาดแต่อย่างใดหลังสอดแทรกขึ้นมาเป็นตัวจริงของหงแดงไม่ได้แหละครับฟาบิโอคาวันโยกองกลางดาวรุ่งของลิเวอร์พูลเตรียมไปเล่นให้กับแอร์แบลเลฟซิกทีมดังจากศึกบุนเดสลีกาเยอรมันแบบยืมตัวตลอดฤดูกาล 2023-2024 ตามการรายงานจากสื่อของอังกฤษและเยอรมันหลังจากที่เจอร์เกนคล็อปกุนซือของหงแดงต้องการให้นักเตะไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ก่อนและไม่ได้อยากขายขาดแต่อย่างใดแหละครับลิเวอร์พูลซื้อคาวันโยมาจากฟูแล่มเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2022 ด้วยค่าตัวราว 5 ล้านปอนด์หรือประมาณ 222 ล้านบาทนะครับหลังจากสามารถทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมยิงไป 10 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์และช่วยให้เจ้าสัวน้อยเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้สำเร็จอย่างไรก็ตามคาวันโยในวัย 20 ปีได้โอกาสลงเล่นน้อยมากเมื่อมาอยู่กับหงแดงลิเวอร์พูลหลังไม่สามารถสอดแทรกขึ้นเป็นตัวจริงได้โดยส่วนใหญ่เป็นแค่ตัวสำรองจากการลงเล่น 22 เกมจึงทำให้เจอร์เกนคล็อปต้องการส่งนักเตะไปเล่นให้กับทีมอื่นในรูปแบบของการยืมตัวเพื่อบ่มเพาะประสบการณ์ล่ะครับขณะที่ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวคนดังแวดวงตลาดซื้อขายนักเตะรายงานว่าฟาบิโอ คาวันโยจะย้ายไปเล่นให้กับแอร์แบลเลฟซิกจนถึงเดือนมิถุนายนปี 2024 ยืนยันไม่มีออปชั่นซื้อขาดการเจรจากำลังได้ข้อสรุปขณะที่จะมีการเซ็นสัญญากันในสัปดาห์หน้าแต่ข้อตกลงทั้งหมดได้ยืนยันแล้วการยืมตัวเป็นทางเลือกเดียวเนื่องจากเจอร์เกนคล็อปและลิเวอร์พูลปฏิเสธดีลขายขาดแหละครับ ขอลองอีกสักตั้งแมนยูไม่เข็ดหวนทาบราบิโอซ้ำสอง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกแฉว่ายังไม่หมดความสนใจในตัวอาเดรียงราบิโอและหวนกลับไปทาบทามมิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศสของสโมสรยูเวนตุสเป็นรอบที่ 2 แล้วหลังจากซัมเมอร์ก่อนช่วยได้ตัวเขามาเสริมทัพอย่างหวุดหวิดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยเจรจากับเวโรนิเก้คุณแม่ของอาเดรียงราบิโอนะครับซึ่งเป็นเอเจนต์ให้กับลูกชายเมื่อช่วงซัมเมอร์ก่อนมาแล้วรอบหนึ่งโดยที่จอห์นเมอร์เทอร์ผู้ในการฟุตบอลของสโมสรบินไปถึงตูรินเพื่อถกกับคุณแม่นักเตะแบบซึ่งหน้าหลังจากทีมม้าลายตอบรับค่าตัว 14 ล้านปอนด์หรือประมาณ 628 ล้านบาทที่ปีศาจแดงติดต่อขอซื้อพ่อค้าแข้งวัย 29 ปีเนื่องจากสตาร์ชาวเมืองน้ำหอมปฏิเสธจะขยายสัญญาเพิ่มต่อจากกรณีดังกล่าวสุดท้ายราบิโอไม่ได้ย้ายสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดและยังคงเป็นขุนพลของยูเวนตุสต่อไปกระทั่งล่าสุดก็มีรายงานข่าวว่าเอริกเทนฮากกุนซือชาวดัชยังแสดงความสนใจในตัวอาเดรียงราบิโอกองกลางจอมบูมาเสริมความแข็งแกร่งและส่งผลให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดฉากทาบทามดาวเตะเฟรนช์แมนอีกหนโดยหวังจะเซ็นสัญญาให้ได้อย่างรวดเร็วที่สุดด้วย ทั้งนี้ซีซั่นที่ผ่านมาราบิโอยังคงสร้างผลงานได้อย่างน่าประทับใจจากการลงสนาม 32 นัดและยิงได้ 8 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์นะครับ ปูทางขยับเทรนต์ขึ้นกลางอดัมเชียร์ลิเวอร์พูลซิลวอลเกอร์ ชาลีอดัมระบุลิเวอร์พูลน่าจะลองดึงคลายวอลเกอร์มาเสริมแกร่งโดยสื่อว่ามันจะเป็นการช่วยให้พวกเขาไม่ได้รับผลกระทบมากนักหากจะดันเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนขึ้นไปเป็นกองกลางชาลีอดัมอดีตกองกลางของลิเวอร์พูลยอดสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแสดงความเห็นว่าลิเวอร์พูลควรจะพิจารณาถึงการดึงตัวคายวอลเกอร์แบ็คขวาของแมนเชสเตอร์ซิตี้มาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้โดยอนาคตของวอลเกอร์ยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนหลังจากที่เขาเหลือสัญญากับทีมอีกเพียง1ปีเท่านั้นโดยก่อนหน้านี้แข้งวัย 33 ปีมีข่าวกับบาเยิร์นมิวนิกอย่างหนักด้วยผมคิดว่าการขยับเทรนต์ไปเป็นกองกลางแบบเต็มตัวคือสิ่งลิเวอร์พูลอาจจะพิจารณาเขามีบทบาทอย่างมากในหลายเกมกับการเล่นตำแหน่งนั้นเหมือนที่เราเห็นเขาทำกับทีมชาติอังกฤษในสัปดาห์นี้ผมคิดว่าเขาเป็นคนที่ผ่านบอลได้ดีที่สุดในสโมสรประเด็นที่เกี่ยวกับระยะในการผ่านบอลและรูปแบบการผ่านบอลถ้าคุณเป็นกองกลางที่ทำแบบนั้นได้แล้วล่ะก็มันก็จะเป็นการเปิดช่องทุกอย่างให้กับเพื่อนร่วมทีมทุกคนแต่ถ้าพวกเขาสนใจจะทำอย่างนั้นพวกเขาจำเป็นต้องหาแบ็คขวาคนใหม่ตอนนี้ดูเหมือนว่าคลายวอลเกอร์อาจจะอยากย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ได้ซึ่งสำหรับผมแล้วนั่นคือคนที่พวกเขาอาจจะลองพิจารณาดูสักหน่อยชาลีอาดามอดีตกองกลางลิเวอร์พูลกล่าวแหละครับ จะเอาให้ได้ลิเวอร์พูลพร้อมทุ่ม 90 ล้านยูโรซื้อวาเวเด้ ลิเวอร์พูลสโมสรขวัญใจมหาชนแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมควักกระเป๋า 90 ล้านยูโรหรือราว 3,330 ล้านบาทให้กับเรอัลมาดริดพิจารณาสำหรับการปล่อยตัวเฟเดริโก วาเวเดกองกลางฟอร์มแรงมาเล่นยังถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้เจอร์เกนคล็อปนายใหญ่ชาวเยอรมันต้องการเสริมความแข็งแกร่งในแผงมิดฟิลด์เป็นอันดับแรกเนื่องจากตำแหน่งนี้เป็นปัญหาเยอะมากในซีซั่นที่ผ่านมาโดยเขาจัดการคว้าตัวอเล็กซิสแม็กอาลิสเตอร์มาจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนมาร่วมทัพได้แล้วหนึ่งรายแต่ยังไม่เพียงพอนะครับงานนี้หงแดงยังมีข่าวผูกพันกับเคฟเรนตูรามกองกลางของนิสและมานูโคเน่มิดฟิลด์จากโบรุสเซียมุนเช่นกลัดบักขณะเดียวกันไรอันกราเฟนแบกของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกก็ถือเป็นอีกทางเลือกที่เดอะเรสสนใจนะครับขณะนั้นล่าสุดพวกเขามีออปชั่นใหม่นั่นคือการคว้าวาเวเด้ซึ่งเป็นหนึ่งในคีย์แมนของราชันชุดขาวนับตั้งแต่ก้าวขึ้นมาเล่นให้กับทีมชุดใหญ่เมื่อปี 2019 แหละครับโดยนาซิอองนานสื่อดังของประเทศสเปนรายงานว่าลิเวอร์พูลสนใจนักเตะรายนี้อย่างมากและพร้อมยื่นข้อเสนอจำนวน 90 ล้านยูโรให้กับโลสบลังโกสพิจารณาเพื่อปล่อยตัววาเวเด้ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมทีมชาติอุรุกวัยของดาวินนูนเยสกองหน้าของหงแดงลิเวอร์พูลในถิ่นแอนฟิลด์แหละครับทางนี้มิดฟิลด์วัย 24 ปีมีสไตล์การเล่นที่เหมาะกับแท็กติกของเจอร์เกนคล็อปเป็นอย่างมากและงานนี้นายใหญ่เลือดดอยช์ก็เชื่อมั่นว่าหากนักเตะมาร่วมทัพจะทำให้แผงกองกลางของลิเวอร์พูลมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าเลยแหละครับ สนับสนุนคนคอบอลง่ายๆด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดขอบคุณเสร็จแล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ